สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำหมูมะนาวกันค่ะเพื่อนๆ โดยวันนี้จะแชร์เคล็ดลับนะคะทำยังไงให้หมูนุ่มนะเพื่อนๆ อันนี้คือหมูนุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็เราจะใช้ก้านบรอกโคลีนะคะ แทนก้านคะน้านะเพื่อนๆนะกรอบเหมือนกันนะเพื่อนๆ อร่อยไม่แพ้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการหมักหมูกันเลยค่ะ นะคะ วันนี้เราจะหมักหมูด้วยนะคะเบกกิ้งโซดานะเพื่อนๆ ซึ่งมันจะทำให้หมูของเรานุ่มขึ้นไปอีกนะคะ หมูเราเป็นหมูสันในนะเพื่อนๆนะ แล้วก็มีน้ำนะคะ ใส่ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดานะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะเพื่อนๆ ขออภัยนะคะ พูดชอช้างไม่ชัดนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คนให้เขาละลายนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราเอาหมูที่เราหั่นสไลด์ไว้นะคะเพื่อนๆ เอามาใส่น้ำเบกกิ้งโซดาที่เราละลายไว้นะคะ แล้วก็ทำการนวดหมูนะคะ นวดนวดให้เขาดูดน้ำนะเพื่อนๆ ให้เขาดูดน้ำเข้าไปนะคะ เมนูนี้ก็ ง่ายๆเลยเพื่อนๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ แล้วก็น้ำยำก็ แล้วแต่ว่าใครชอบรสชาติอะไรนะคะ เปรี้ยวนำหวานนำเค็มนำนะคะ หรือว่า3รสนะคะ ก็ทำได้ตามใจเราเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นวดไปสักพักหนึ่งนะคะ หมูเขาก็จะดูดน้ำค่ะเพื่อนๆ
เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เขาจะดูดน้ำไปหมดเลย เสร็จแล้วเราจะพักหมูไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำผักกันค่ะ ผักเรานะคะก็มีกะหล่ำปีกับ ก้านบรอกโคลีนะคะ อันนี้ปอกแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะปอกให้ดู ก็เอาที่ข้างๆเขาออกนะเพื่อนๆ ไม่มีคะน้านะคะ อยู่เมืองนอก ถึงมีก็ <laughs> หายากนะเพื่อนๆ ต้องสั่งร้านไทย ร้านไทยก็ไม่ได้ว่าจะมีทุกวันนะเพื่อนๆ เขาจะผักเขาจะมาอาทิตย์ละครั้งนะคะ ที่ร้านไทยนะคะ แล้วก็บางทีก็หมดนะ คนก็สั่งกันนะคะ หน้าร้อนคนชอบกินผักกันนะคะ <laughs> ที่นี่ หน้าหนาวไม่อยากกินผัก <laughs> หน้าร้อนถึงอยากกินผักนะเนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะหั่นเขาก่อนนะคะ หั่นก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะทุกคน นี่เราก็จะหั่นประมาณนี้ ก้านบรอกโคลีทุกคน เอาไว้ทำหมูมะนาวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหั่น กะหล่ำปลี ให้เป็นฝอยๆ ฝอยได้ไหม <laughs> เสร็จแล้วเราโปะเขาด้วยน้ำแข็งนะคะ ให้เขาเย็นๆนะ กรอบๆนะคะ แล้วก็จะมาตั้งน้ำนะคะ เอาลวกหมูของเรานะคะเพื่อนๆ นี่หมูหมัก เบกกิ้งโซดานะคะ ก็เดี๋ยวให้เขาเดือดก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาหมูลงไปลวกนะคะ ชั่ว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  ลวกหมูกัน ได้แล้วนะคะ เราก็จะทำการตักออกนะเพื่อนๆ ตักออกนะคะ
เด้งๆเลย หมูของเรา
เสร็จแล้วเราก็จะมาสับพริกกับกระเทียมนะเพื่อนๆ ใช้สับเอานะ ก็ปรุงรสง่ายๆนะคะ ตามชอบใจนะคะ <laughs> ถ้าใครชอบที่ ทำกระเทียมสไลด์ก็สไลด์กระเทียมใส่ไปนะคะ แต่ทางนี้ เดี๋ยวมันจะกลิ่นแรงไป <laughs> เดี๋ยวมันจะกลิ่นกระเทียมแรงไป แล้วเดี๋ยวเราจะไปปรุงน้ำยำกันนะคะ น้ำยำกันนะคะ พริกกับกระเทียมที่สับไว้นะคะ แล้วก็บีบมะนาวนะ มะนาวสดนะเพื่อนๆ เราไม่กินเปรี้ยวมากนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ แล้วแต่นะคะ ปรุงตามใจเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ 1ช้อน แล้วก็มีน้ำปลานะคะ 1 2 3เดี๋ยวจะใส่ผงชูรสนิดนึงนะคะ อึ๊บอึ๊บ นิดนึง น้ำตาลยังไม่ละลายใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวหมูเราร้อนอยู่นะคะ เราจะเอาหมูเรามาใส่นะคะ ในหมูเราก็จะมีน้ำซุปนิดนึงนะ เพื่อนๆก็ใส่น้ำซุปไปด้วยนะคะ เราก็ทำการคน เสร็จแล้วเพื่อนๆหมูมะนาวนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวเติมเปรี้ยวนะ เดี๋ยวเราจะชิมนะ <laughs> รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยว ชิมก่อนเลย ชิมหมูไปด้วย เปรี้ยวหวาน เผ็ดพอดีแล้วนะคะ น้ำปลาอีก1ช้อน พอดีเลยเพื่อนๆ <laughs> โอ้เลิศมาก เดี๋ยวไปจัดใส่จานกันค่ะ ก็มีกะหล่ำของเรานะคะ ที่เราซอยไว้ เสร็จแล้วก็ใส่หมูของเราลงไป อร่อยมากเพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อ <laughs> ไม่น่าเชื่อ หมูก็นุ่มมากนะคะ เพราะว่าเบกกิ้งโซดานะคะ เดี๋ยวจัดให้เขาสวยๆเลยเพื่อนๆ เขาต้องเป็นเรียงชิ้นไหมอะ ไม่ต้องหรอกเนาะ <laughs> แล้วก็เพิ่มน้ำราดเข้าไป เดี๋ยวจะห่อไปกินที่ทำงานด้วย <laughs> แล้วก็ก้านคะน้าของเรา พระเอกของเรา กรอบๆเลยค่ะ นี่เรียบร้อยเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ ทำง่ายมากๆเพื่อนๆ เอารสชาติที่เพื่อนๆชอบนะคะ ใครออกหวานนำเปรี้ยวนำเค็มนำนะคะ นี่แล้วก็ก้านบรอกโคลี <laughs> พูดผิดก้านคะน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ เรามาชิมกันเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำลายไหลเลยอะ มีก้านคะน้าข้างล่างนะคะ อร่อย โอ้ เพื่อนๆ <laughs> ลืมสะระแหน่ นี่ค่ะ โอ้ เราต้องกินกับ ด้วย1ใบ โอ้ ได้สะระแหน่ ดีเลย นี่ ทุกคนคือมันอร่อยมากอะ ต้องไปทำนะเพื่อนๆ <laughs> แนะนำเลยนะคะ เมนูนี้ต้องทำเลยนะคะ เพราะว่า อร่อยมากๆจริงๆเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่กดเข้ามาดูนะคะ หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ